อ่ะ
เอาพี่ต้องกับพี่กับความสำเร็จที่ต่างประเทศครับที่ยังฉายมาแล้ว
ครับ
เป็นไงบ้างครับ
เป็นไง
เดี๋ยวต้องให้พี่โต้งโปรดิวเซอร์และผู้กำกับใหญ่เล่าเลยความสำเร็จ
กวาดมาหลายรางวัล ครับ
ก็มันฉายที่แรกที่เกาหลีนะครับก็ได้รางวัลจากเทศกาลที่บูชอนนะครับแล้วก็มีไปเทศกาลที่ยุโรปที่อังกฤษอะไรหลายที่เหมือนกันครับมีที่เวียนนาที่สเปนที่ลอนดอนอะไรอย่างเงี้ยครับหลายที่เหมือนกันแล้วก็ถ้าฉายในวงกว้างก็จะมี เกาหลีเป็นที่แรกนะครับซึ่งตอนแรกเราก็ตื่นเต้นกันมากเพราะมันเปิดตัวอันดับหนึ่งนะครับซึ่ง ผมรู้สึกว่าเป็นน่าจะเป็นก้าวที่สำคัญมากเพราะว่าหนังพูดภาษาไทยได้ฉายวงกว้างขนาดนั้นแล้ว
ครับ
จริง
เปิดตัวอันดับหนึ่งก็รู้สึกเกินคาดครับหลังจากนั้นก็จะเป็น
สิงคโปร์
สิงคโปร์ไต้หวันอินโด
ไต้หวันฮ่องกงอินโดแล้วก็ไทยก็เป็นประเทศที่6
ฮ่องกงฉายไปแล้ว ใช่
แล้วก็รอว่าเวียดนามและประเทศถัดๆไปที่
กำลังจะมา
กำลังจะมา
ตอนสร้างภาพยนตร์นี้เราคาดหวังไหมฮะว่ากระแสตอบรับมันจะออกมาดีขนาดนี้
ค่ะ โอ้โหฝีมือพี่โต้งบรรจงนี่พี่คาดหวังสูงมากค่ะ <laughs> แล้วก็
<laughs>
feedback ตอบรับก็ดีมากๆจริงๆซึ่งอันนี้แบบภูมิใจแทนเขาจริงๆอะค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับรายได้มันเยอะด้วยใช่ไหมครับเราคาดคิดขนาดไหนครับว่าแบบจะโกยได้เป็นล้านแบบ18 ล้านขนาดนั้นนะครับ
อ๋อก็จริงๆตอนที่ทำกับเกาหลีก็ต้องขอบคุณทางคุณเกาหลีจริงๆที่เขาให้เกียรติเนาะแล้วก็เชื่อใจแล้วก็ร่วมกันสร้างสรรค์ไปด้วยกันนะคะแล้วก็วันที่เราขึ้นอันดับหนึ่งครั้งแรกที่เกาหลีก็ภูมิใจในความเป็นคนไทยคนทำงานหนังไทยแล้วก็ประเทศไทยเราไปที่เกาหลีได้แล้วก็นอกจากนี้มันก็ยังไปสิงคโปร์ไต้หวันก็ดีมากฮ่องกงอินโดอย่างเงี้ยค่ะก็ภูมิใจค่ะเงินเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากได้แต่เราคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือคนชอบงานของเรา
อืม หนังไทย อืม
นะคะแล้วก็ พี่ว่าโต้งเขาทำได้สิ่งนั้นแล้วอะค่ะ
อันนี้เป็นหนังสยองขวัญคนของไทยแท้เลยไหมครับหรือว่า
ในเกาหลี
ไทยแท้ค่ะไทยแท้ค่ะทำค่ะ
คือ ความเชื่อไทยเลยวัฒนธรรมไทยเลยที่ใส่เข้าไป
ใช่
ใช่เป็นเรื่องราวความเชื่อของคนไทยในเรื่องร่างทรงค่ะและที่สำคัญที่ไทยแท้หมดเพราะว่าทีมงานทุกคน ตั้งแต่เริ่มต้นเขียนบทจนถึงคนทำงานจนถึงถ่ายทำเสร็จคนไทยหมด
ครับ
ค่ะ
ไปสร้างมิติให้กับเกาหลีแล้วว่ามีการแบบว่าเปิดไฟในโรงฉายอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะกับ
<laughs>
การเปิดรับอันนี้ด้วย มันเป็นยังไงบ้างคะพี่โต้งแบบ
เออผมฟังครั้งแรกรู้สึกว่าเออมันดีวะ <laughs> คือจริงๆก็มันก็เป็น มันมีกระแสเรื่องความที่มีคนดูแล้วบอกว่าน่ากลัวนี่แหละครับผมก็เลยหยิบมาเป็นลูกเล่นทางการตลาดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมว่าน่ารักดีนะครับ <laughs> คืออยากเห็นเหมือนกันว่าเปิดไฟแล้วจะดูกันยังไง
เสียดายเหมือนกันเพราะเมื่อกี้รอบ4 โมงที่เป็นรอบทีมงานพี่แวบเข้าไปดูประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนมาแถลงข่าวเนี่ยเห็นคนสะดุ้ง
ครับ
<laughs> สะดุ้งแล้วก็แบบหลายคนทีเดียวซึ่งช่วงกลางๆหนังไปจนถึงปลายหนังนี่จะน่าสนใจใหญ่
ครับ
ค่ะ
จะมีประเทศไหนที่จ่อที่จะซื้อหนังเรื่องนี้ไปฉายบ้างไหมครับ
จริงๆเวียดนามลาวทุกคนรอเราอยู่เลยนะคะหลายๆอีกหลายๆประเทศค่ะแต่เนื่องจากด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ
ครับ
ก็เลยต้องรอนิดนึงค่ะ
จริงๆมันขายไปหมดแล้วนะครับแค่รอวันฉายอย่างอเมริกาก็ฉายแล้วนะครับก็จะเป็น
รอวันฉาย ค่ะ
มันบางประเทศก็จะเป็นสตรีมมิ่งอย่างอเมริกาจะเป็นเจ้าใหญ่เลยชื่อว่า Shudder ซึ่งมันแบบเน้นเฉพาะหนังสยองขวัญเลย
ค่ะ
จริงๆส่วนมากเขาจะไปพากย์ใหม่หรือว่าเขาจะใช้เป็นภาษาไทย
ภาษาไทยเท่านั้น
ต้นฉบับเลย
ภาษาไทยค่ะแล้วก็ซับไตเติลค่ะ
ครับภาษาไทยและซับไตเติล
อันนี้มันเป็นผลมาจากการที่เราร่วมงานกับคนเกาหลีด้วยหรือเปล่าคะที่ทำให้แบบมัน worldwide ขนาดนี้ค่ะ
มีผลแน่นอนครับมีผลแน่นอนครับผมว่าด้วยความที่เขา
ก็มีส่วนค่ะ
เล็งเห็นอะไรบางอย่างในเราผมก็รู้สึกเซอร์ไพรส์ครับแล้วก็ตอนนี้ก็ถือว่าเราเกาะชายผ้าเหลืองคุณ Na Hong-Jin ไปก่อน
<laughs> จริงจริง
<laughs> ก็คือว่าอย่างน้อยคนก็เพ่งเล็งมาที่เราพวกเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ละประเทศที่ฉายมีต้นฉบับเดียวกันใช่ไหมฮะคือเหมือนกันทุกประเทศเลยไม่มีเวอร์ชันอื่น
เหมือนกันทุกประเทศค่ะ
ใช่ครับ
ไม่มีค่ะขนาดเครดิตทุกอย่างเหมือนกันเดียวหมดเลยค่ะ
อันนี้มันยิ่ง
feedback จากคนดูอะฮะเป็นไงบ้างในฐานะผู้สร้างคนที่ดูเข้าไปดูจริงแล้วมี feedback กลับมาจะต้องมีคอมเมนต์มีคำพูดถึงวิจารณ์อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นต่างประเทศเดี๋ยวต้องพี่โต้งนะคะแต่เดี๋ยวคนไทยเนี่ยเดี๋ยวพี่เสร็จจากแถลงข่าวเนี่ยพี่ต้องเข้าไปอยู่ปกติเนี่ยรอบแรกเนี่ยพวกพี่ต้องอยู่ดู
จะมาแล้ว
feedback เลยแต่เมื่อกี้ดูครึ่งชั่วโมงรู้สึกดีมากค่ะรู้สึกดีมาก
คือต่างประเทศผมว่าตัวผมเองและคุณ Na Hong-Jin ฟินมากนะครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้ตั้งแต่อ่านบท original มันเป็นเรื่องเกาหลีก่อนเขาเอาให้เราแปลงเป็นบริบทไทยนะผมก็รู้สึกว่าเรื่องมันโอ้โห
อืม
เข้มข้นแล้วก็แรงมาก แล้วพอออกฉายก็เป็นอย่างนั้นจริงๆคือมันเป็นหนังที่ ทุกคนมาดูเพื่อถกเถียงกันนะว่า
ถกเถียง
คุณเชื่ออะไรคุณคิดว่าฉากนี้คืออะไรแล้วก็
อืม
คุณกลัวหรือไม่กลัวอะไรเงี้ยซึ่งสำหรับผมนะตอนนี้มันคือไอ้คำนั้นเลย the most debated movie of the year ซึ่ง
Yeah.
สำหรับผมคือฟิน
อันนี้มันยิ่งตอกย้ำไหมคะว่าคอนเทนต์ที่มันเกี่ยวสยองขวัญหนังผีมันยังไปได้ไกลโดยเฉพาะของไทยเนี่ยมีโอกาสที่จะส่งออกได้มากด้วย
จริงๆคำว่าไทย horror เนี่ยเป็นถือว่าเป็นทีเด็ดของประเทศเรานะครับแต่ว่า
อืม
ความต่อเนื่องในยุคหลังอาจจะน้อยลงนิดนึงมันอาจจะยากนิดนึงเพราะว่า จริงๆเป็นทั่วโลกแหละครับคือว่าการพยายามทำหนังสยองให้ยังสดใหม่อยู่มันจะยากขึ้นทุกวัน
จริง
จริงๆมันยากไหมกับการทำหนังผีให้คนต่างชาติเขาเข้าใจในวัฒนธรรมของไทย
ในบริบท
ถ้าถามผมเองเนี่ยตอนทำผมไม่คิดเรื่องนั้นเลยไม่ต้องคิดเลยคือเราคิดแค่ว่าเราเห็นอะไรและน่ากลัวในแบบของไทยเรานี่แหละแต่ว่าพอดีโชคดีที่โปรดิวเซอร์เป็นคุณ
ทำไง ของ
Na Hong-Jin เพราะเวลาคอมเมนต์ทุกครั้งก็จะพูดว่า เขาจะเป็นคอมเมนต์ของคนดู World Cinema เขาก็จะให้ความเห็นเราว่า อะไร work ไม่ work ในมุมเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถกเถียงกัน
กระแสทั่วโลกค่อนข้างดีหวังกระแสในบ้านเราขนาดไหนนะ
โอ้หวังเยอะเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าร่างทรงนี่มันเป็นเรื่องความเชื่อของคนไทยจริงๆอะค่ะเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราตั้งใจทำเนี่ยเราเชื่อว่าคนไทยอะจะตอบรับและยิ่งเป็นของโต้งซึ่ง โอ้ตอนที่พี่ดู cutting แรกอะค่ะที่ดูเนี่ยออกมาบอกว่าโต้งเก่งมากเลยทำได้ยังไงเนี่ยเชื่อหมดเลยแล้วรู้สึกแบบสุดยอดอะในความรู้สึกเราคือเรารู้สึกว่าสุดยอดมากค่ะ
มันก็มีเรื่องน่าเสียดายนะเรื่องของลิขสิทธิ์ที่เรื่อง
ที่โดนถูกละเมิดนะครับ
มันเรื่องละเมิด
ก็เป็นวิถีที่ต้องเกิดขึ้นค่ะแต่พี่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะรับมือกันยังไงเนาะเพราะว่าวันแรกเนี่ยก็ตกใจเพราะจริงๆแล้วแต่เดิมเนี่ยหนังเรื่องนี้จริงๆเราต้องฉายตั้งแต่เดือนกรกฎาคมหลังเกาหลี1อาทิตย์ ใช่ไหมคะแล้วตอนนั้นสถานการณ์โควิดเข้ามาแล้วก็พอโรงหนังปิดเนี่ยมันฉายไม่ได้อะค่ะจนวันที่เราเปิดโรงหนัง1ตุลาเราก็ยังลุ้นๆแต่เรารู้สึกว่าเมื่อโรงหนังมีความตั้งใจพวกเรามีความตั้งใจที่อยากฉาย เราก็ต้องดูให้ความปลอดภัยที่สุดเราก็เลยปักวันที่28ตุลาคมแล้วก็ถึงวันนี้ก็สบายใจ เพราะคิดว่ามาตรการที่กำลังทำอยู่เนี่ยกำลังดีขึ้นมากๆค่ะแล้วการที่เราไม่ทานอะไรกันในโรงหนังก็ต้องอดทนอีกนิดนึงค่ะแล้วก็พอเราได้ฉายหนังสิ่งที่เกิดขึ้นในการทำลิขสิทธิ์ตอนนั้นพี่คิดว่ามันเป็นความรู้เท่าไม่ถึงการ
ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ
คือต้องยอมรับก่อนว่าเวลาเราฉายในประเทศอื่นก่อนนะคะแล้วก็มันมีระยะห่าง มันก็อาจจะเกิดสิ่งนี้ได้แล้ววันที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เฝ้าระวังกันตอนแรกก็ตกใจเนาะตกใจเพราะรู้สึกว่าโอ้โหทำไมมันเกิดสิ่งนี้อะไรเงี้ยแต่พอเราได้เข้าไปคุย800กว่าเคสเนี่ยโอ้โหเด็กเขาไม่รู้อะค่ะเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งนี้ทำไม่ได้สิ่งนี้เป็นการละเมิดเป็นการเอาของคนอื่นไปทำ คุยไปแล้วประมาณโอ้600-700เคสนะคะที่พอพูดปุ๊บเขาลบเลยเขาแบบเฮ้ยเขาไม่แชร์ละเขาแบบพยายามจะมาบอกเพื่อนว่าเอ้ยอันนี้มันไม่ถูกแต่ก็ยังมีอยู่ส่วนใหญ่อะค่ะ ที่ภาษาพวกพี่คิดว่า ตั้งใจแล้วก็รู้สึกว่าก็ฉันจะทำอะค่ะเราเจรจาเยอะมากแต่ก็ไม่สำเร็จก็เลยต้องใช้กฎหมายเข้าช่วยซึ่งเราก็แจ้งความและดำเนินคดีไปอยู่ประมาณ10กว่าเคสค่ะมี5เคสที่ตอนนี้แจ้งความแล้วหลังจากที่คุยกันประมาณสัก 6-7 ครั้งแล้ว เราไม่เข้าใจบางคนเปิดอันนี้ปิดอันนี้ปิดอันนี้เปิดอันนี้แล้วก็ทีมงานทุกคนก็ เต็มที่มากค่ะในการที่จะคุยกันด้วยความเอาใจใส่ด้วยความระมัดระวังเพราะจริงๆก็คนไทยด้วยกัน นะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ในความที่เกิดเหตุการณ์นี้อย่างน้อยเราก็รู้สึกว่าทำให้คนที่ยังไม่รู้เรื่องลิขสิทธิ์ทางปัญญาเนี่ยเริ่ม เข้าใจเริ่มใส่ใจกันมากขึ้นก็อาจจะต้องพยายามกันต่อไปอะค่ะ
เมื่อกี้พี่จีน่าบอกว่า
อย่างใน5เคสนี่เขาเป็นคนเผยแพร่หรือเขาเป็นคนส่งต่อหรือยังไงครับ
เผยแพร่ค่ะตั้งใจเผยแพร่ค่ะคนส่งต่อเนี่ยบางทีโดยส่วนใหญ่ไม่รู้ค่ะ
อืมอืม
แต่คนตั้งใจเนี่ยคือก็ตั้งใจอะค่ะแล้วเราก็เชื่อว่าคนเหล่านี้เป็นคนที่ ไม่ดูหนังในโรงภาพยนตร์
อืม
ค่ะไม่ดูหนังแต่ว่าหลายท่านที่ได้รับการส่งต่อพอเราอธิบายเขาบอกโอ้เขาตกใจมากเลยเขาไม่รู้เพราะตอนแรกเขาเข้าใจว่าหนังเรื่องนี้ยังไม่รู้จะฉายเมื่อไหร่
อ่านึกออกเป็น master แล้ว
จะฉายในโรงหนังแน่นอนไหมอะไรอย่างเงี้ยจนเราก็เลยตัดสินใจประกาศว่าโอเควันไหนที่โรงหนังเปิดเจอกันนะพอ
จะได้ฉายไหม
อืม
เจอกันปุ๊บเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็ที่ดูในหนังดูหนังในของ GDH ก็ให้ความตอบรับที่ดีค่ะ
อย่าง5เคสนี่ดำเนินคดีถึงขั้นไหนครับผม
อ๋อก็น่าจะไปจนถึงสิ้นสุดของกฎหมายอะค่ะเพราะว่าถ้าเขา ไม่เชื่อหรือว่าไม่ยอมรับอะค่ะเราก็คงต้องจัดการในเชิงของกฎหมายอย่างเด็ดขาดนะคะเพราะว่า เรื่องลิขสิทธิ์ทางปัญญามันเป็นการให้เกียรติคนทำงานนะคะคือพี่ว่าอันนี้มันสำคัญมากเพราะฉะนั้นคนทำงานทุกคนเนี่ยต้องทำงานด้วยความรู้สึกที่แบบคุณได้รับความสนับสนุนนะคะให้ได้ทำงานที่ดีแล้วก็ในเมื่อเราทำหนังฉายโรงภาพยนตร์ก็ควรจะมาดูในโรงภาพยนตร์นะคะ
พี่จีน่าบอกว่าเมื่อกี้มีการตั้ง war room กันเลย
War room ค่ะก็ทีมวันที่เรารับทราบเราก็บอกว่าเนี่ยต้องมี war room เพราะว่าโซเชียลมีเดียมันทุกช่องทางมันเยอะมากค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณพี่น้อง GDH และทีมของเรามาก 30-40 คน ทุกคนมาช่วยกัน 24 ชั่วโมง เวรกลางวัน เวรกลางคืน ช่วยกันดู ช่วยกันเตือน ช่วยกันคุยกันดีๆ จริงๆเราอยากคุยดีหมด ถ้าคุยดีไม่มีอะไรมันก็ไม่มีเรื่องอะไรอะค่ะ
รู้
ก็คุยอยู่ประมาณเกือบ3 อาทิตย์เนาะค่ะน้องๆก็ตาโลยกันหมดเลยค่ะ
อย่าง 5เคสนี่คือโทษหนักเขาเท่าไหร่อะครับผม
ค่ะ คือตอนนี้มันมีทั้งจับทั้งปรับนะ
ทั้งจับปรับ
โทษค่ะทั้งจำทั้งปรับ
ทั้งจำทำทั้งปรับ
ค่ะ แล้วก็ เราเองเนี่ยก็อยากจะให้น้องๆเขาเมื่อถึงเวลาที่ดำเนินคดีค่ะ ถ้าเขายัง ปรับตัวหรือภาษาพี่เรียกว่าสำนึกได้ พี่คิดว่าเราก็คงจะให้อภัยได้
เราก็ดูพร้อมไกล่เกลี่ยทุกขั้นตอนเลย
เราไกล่เกลี่ยตั้งแต่ต้นแล้ว แต่ที่จำเป็นต้องแจ้งความและดำเนินคดีอย่างเด็ดขาด เพราะว่าเราเชื่อว่าเขาเจตนา ที่จะทำสิ่งนั้นต่อไปอะค่ะ แล้วเราคิดว่าแม้ทั้งเหตุการณ์เล็กๆอันนึงจริงๆถ้าเราส่งเสริมมันจะทำให้มันกลายเป็นสังคมของไทยเราจะไม่เข้าใจอะค่ะ จะไม่เข้าใจ
พี่จีน่ารู้ไหมฮะบอลลูนที่ตั้งมารู้ว่าต้นตอมันมาจากไหนมันหลุดมาจากไหนก่อนที่แรกอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้พูดได้ไหม
เพิ่งจะรู้ครับ
ก็ได้เนาะ <laughs> มันก็หลุดมาจากเกาหลีอะค่ะ เพราะอย่างนี้ค่ะ พอเกาหลีฉายก่อนใช่ไหมคะ มาถึงเวลาเกาหลีก็ต้องลงสตรีมมิ่ง ต้องลงในแพลตฟอร์มที่เป็นวิดีโออะค่ะเพราะฉะนั้น
แต่ว่าชาติคนที่ดูดมาไม่รู้คนชาติไหน
ค่ะแต่คนที่ดูดมามันเป็น มันมาจากบนอากาศอะค่ะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าใครแฮ็กมา แต่คนเกาหลีเองจริงๆ เขาเป็นคนที่เคารพเรื่องลิขสิทธิ์ทางปัญญามาก เกาหลีเนี่ยจริงจังกับเรื่องสิ่งนี้ แล้วก็เราเองก็พอนั่นมาทางเกาหลีเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเนาะ ก็ทุกคนก็พยายามดูแต่ว่าบางอย่างเราไม่รู้อะค่ะ ว่าไอเซิร์ฟเวอร์หรืออะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากตรงไหนอะค่ะ แต่เท่าที่เราเช็คได้เนี่ยก็เยอะเหมือนกันค่ะ ก็เยอะเหมือนกัน
อย่างนี้มันทำให้มี
ต่อไปจะต้องตั้ง war room อย่างนี้เรื่อยๆเลยไหมคะ
หวังว่าคงเรื่องนี้คงเป็นเรื่องสุดท้ายนะคะ หวังว่าเรื่องนี้คงเป็นเรื่องสุดท้ายอะค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วเราเชื่อว่าเดี๋ยวสถานการณ์ของโควิดจะค่อยๆดีขึ้นนั่นแปลว่าเราทุกคนก็จะรับมือกับการอยู่กับโควิดให้ได้อะค่ะ แล้วก็วิดแคร์กับใส่หน้ากากดูหนัง ถ้าเราไม่เปิดหน้ากากเราก็เชื่อว่าโควิดเราก็จะไม่ติด ค่ะ แล้วก็คิดว่าจากสถานการณ์นี้โดยความตั้งใจที่เราจะทำอย่างจริงจังคาดว่าอาจจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้อีกค่ะ
อย่างในตัวหนังเราต้องมีการตัดต่อหรือเปลี่ยนแปลงใหม่เพื่อที่จะให้คนเข้ามาดู
เรียกคนเข้ามาดูอาจจะเวอร์ชันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เวอร์ชันใหม่
จริงๆมีการพูดคุยกันนะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเวอร์ชันที่เราทำดีที่สุดแล้วก็เลยไม่ได้ทำแต่สิ่งหนึ่งที่ต่างแน่นอนก็คือเรื่อง
เวอร์ชันใหม่
อย่างเรื่องนี้มีการพูดภาษาอีสานเยอะมากเกิน 50% แล้ว อันนี้จะมีบรรยายภาษากลางให้ด้วยก็ผมว่าคนกรุงเทพหลายคนอาจจะฟังไม่รู้เรื่องก็มาดูในโรงกันดีกว่าครับ
อย่างนี้
คิดว่าจะส่งผลกระทบต่อรายได้ที่เราตั้งเป้าไว้ไหมคะ
อ๋อ
มันส่งไปนานแล้ว
<laughs> มันส่งไปตั้งแต่วันที่เราไม่ได้ฉายพร้อมใกล้ๆกับเกาหลีอะค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่ว่าเรื่องรายได้เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดณเวลานี้ของเราอะค่ะ
อืม
สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือเราอยากให้คนได้ดูหนังในโรงภาพยนตร์ถูกกฎหมาย แล้วก็ดูกันอย่างมีความสุข
อืม
กับในหนังที่เราตั้งใจทำอะค่ะ แล้วก็ คิดว่าตัวรายได้ตอนนี้เนี่ยถ้าจะเป็นก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องโควิดซะเป็นหลักใหญ่มากกว่าเรื่องของการละเมิดนะคะ
อืมอย่างนี้
เพราะว่าเดี๋ยวโทษนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วหนังเรื่องนี้มันฉายทั่วประเทศ
อืมอืม
คนต่างจังหวัดโดยเฉพาะคนอีสานรอดูมากรอบจองตั๋วพิเศษเนี่ยสายดีมากเลยนะคะ
เออเออ เรียกว่าเป็น target เพราะมันเป็นตลาดกว้างมากนะครับอีสาน
พี่ว่าแฟนคนดูหนังของคุณโต้งแล้วก็ GDH ค่ะก็เป็นคนที่ดูโรงภาพยนตร์นะคะแล้วเราว่าเขารอนะคะเขารอที่จะดูจริงๆตอนที่เกิดเรื่องอันนี้ตอนแรกเราก็ตื่นเต้นแต่พอเราเช็คไปจริงๆแล้วมันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเมื่อเราเกิดการจัดการนะคะทุกอย่างมันก็หายไปแล้วก็กลับมาสู่ว่าทุกคนรอดู เราโปรโมทรอดูสิ่งที่เราจะฉายอะค่ะซึ่งก็พรุ่งนี้ละค่ะ
มันทำให้เรื่องต่อไปต้องเตรียมแผนอะไรยังไงไหมครับหรือว่ามันจะเป็นเฉพาะแค่เรื่องนี้เพราะสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้
ถ้าเกิดขึ้นเราค่อยจัดการดีไหมคะ <laughs> เราทำหนังให้ดีๆสร้าง เรื่องดีๆแล้วก็สร้างความสุขในให้ผู้ชมในแบบอื่นดีกว่าอันนี้จริงๆแล้วเครียดนะคะสิ่งที่เราพยายามต้องคุยกับคนในเรื่องที่จริงๆแล้วมัน เป็นเรื่องที่เข้าใจยากอะค่ะเรื่องที่เข้าใจยากแต่ท้ายสุดก็ดีค่ะก็ดีเราก็ได้เรียนรู้ ค่ะแล้วก็ครั้งหน้าอาจจะอีกสัก 2-3 ปีอะค่ะอาจจะเกิดใหม่
ไม่เกิดอะไรก็ดี
ค่ะ แต่ <laughs> 2-3 ปีพอน้องบอกว่าเรื่องต่อไปพี่คิดว่าไม่น่านะคะค่ะ
แต่ว่าพี่จีน่าก็ทำใจเรื่องรายได้ไว้แล้ว
คือพี่คิดว่ารายได้มันจะมาจากคนชอบหนังอะค่ะแล้วพี่เชื่อว่าเรื่องนี้คนจะชอบหนังเรื่องนี้มากและจะบอกต่อ เพราะว่ามาตรฐานของการทำหนังเรื่องนี้พี่ว่าน่าภูมิใจมากพี่ว่าไประดับโลกอะค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ว่าเป็นเรื่องที่ว่าด้วยความเชื่อของคนไทยเพราะฉะนั้นพี่ว่ามันคนไทยเราจะเข้าถึงได้ง่ายอะค่ะค่ะ
พี่จีน่างั้นเขาบอกหมดเวลาแล้วชวนคนไทยเข้ามาดูหนังในโรงอีกสักทีไหมครับ
พี่โต
ก็ สิ่งสำคัญเลยผมว่าหลังจากเกิดเรื่องราวดราม่ามากมายเนี่ยผมว่าผมอยากขอบคุณนะคนที่ยังรออยู่มีหลายคนมากเดินมาหาผมหรือคอมเมนต์มาอะไรเงี้ยหรือกระทั่ง ใน YouTube ทั้งหลายอ่ะ คอมเมนต์ทั้งหมดมีแต่พูดในแง่ว่าเรารอสนับสนุนอย่างถูกต้องถูกลิขสิทธิ์ซึ่งผมรู้สึกว่ามันทำให้ผมยังมีความหวังในหนังไทยอยู่นะครับแล้วว่า ก็รู้สึกว่า เราพร้อมจะตั้งใจทำงานดีๆต่อไปครับ
กำลังใจจากคนไทยที่ยังดูหนังไทยอะค่ะจะทำให้ GDH เราพยายามจะสร้างสรรค์หนังให้ดีขึ้นไปค่ะก็อย่างที่บอกขอบคุณทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนด้วยที่เป็นห่วงและพยายามที่จะช่วยกันเผยแพร่เราคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือต้องให้ทุกคนเข้าใจก่อนนะคะว่าการละเมิดลิขสิทธิ์ทางปัญญาเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องและเราไม่ควรทำนะคะก็ขอบคุณ
และในอนาคตจะกระทบกับหนังไทยมากๆ
ใช่ค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ครับ
พี่จีน่า